ก็แรกๆกับ วันที่หลังจากรู้ข่าวแล้วจากที่ท่านได้ช่วยเหลือญาติโยมให้ปัจจัยไปคนละ
ค่ะ
1,000 บาท
ค่ะ
ก็จะมากัน มาแต่เช้า
อืม
ก็ตอนนั้นท่านผู้ช่วยเจ้าวาดท่านพระครู อีกรูปหนึ่งท่านก็ให้สัมภาษณ์ไปว่ามาโยมก็มาแต่เช้า วัดก็วุ่นวายเลยคุณโยม
อืม
ก็เหมือนกับทั่วๆไปแหละเวลามีข่าวมีคนลักษณะนี้นะก็จะมีคนไปขอความช่วยเหลือก็เป็นธรรมดาตามนั้นแหละจ้ะ
ค่ะ
มีมาแล้วก็อยู่ที่ห้องท่านอีกส่วนหนึ่ง
อืม
ค่ะ
รวมๆแล้วกี่ซองครับหลวงพ่อครับตอนนี้
ตัวนี้เขาสอดไปที่ห้องท่านประมาณสัก 3-4 ฉบับอันนี้ก็เพิ่งมาอันนี้ก็เพิ่งมา
อืม
อืมคือมาเรื่อยๆว่างั้นเถอะ
อืม
อาตมาคิดว่าน่าจะมาอีกเรื่อยๆ
อื
ค่ะแล้วก็โทรมาหาหลวงพี่เยอะ
ม
ใช่เป็น 100-200 สายคุณโยม
อืม อืม
ค่ะ
ตั้งแต่ท่านรู้ตั้งแต่ญาติโยมรู้ข่าว
ค่ะ
โทรมา ที่เดินมาแล้วตัวเองเนี่ยทรายลงอยู่แต่ว่ายังโทรมาสอบถามก็มีบางทีก็เขียนจดหมายมาก็มีส่ง
ค่ะ
วันนี้ก็มีอยู่ประมาณ 4-5 ฉบับที่พระท่านรับไว้
อืมส่งมาที่วัดเนี่ยนะคะ
ใช่แต่ส่งหาพระเปียกโดยตรงนะคุณโยมแต่ยังไม่ได้อ่านเขาเก็บไว้ท่านน่ะอาจจะเป็นลักษณะ
อ๋อ ค่ะ แล้วที่เดินทางมาเนี่ยเยอะไหมคะวันวันหนึ่งประมาณกี่คนคะ
ก็ แรกๆก็เยอะมากคุณโยมมา
เป็นร้อยไหม
ประมาณ
อ๋อ 60 70 คนแต่ละวันนะ
60-70 แต่ละวัน แต่ละวันใช่จ้ะทั้งวัน
ค่ะ
เพราะว่าก็มีอยู่ช่วงหนึ่งท่านก็ได้ช่วยเหลือญาติโยมได้คือให้ปัจจัยคนละ
ค่ะ
1,000 บาทก็อาจจะมีคน
อือฮึ
พูดไปปากต่อปากว่าเธอท่านให้ลักษณะนี้นะ
พูดปากต่อปาก ค่ะ
ก็เลยมากันใช่ใช่จ้ะ
ก็เลยแบบทยอยมากันเลยทีนี้
ก็ปกติก็ท่านก็บิณฑบาตประจำแหละบิณฑบาตได้อาหารมาก็แจกลูกศิษย์ลูกหาลักษณะนี้แหละคุณโยม
อืม
จ้ะ